ท่านรอคอยนะคะเพราะจะเป็นรอบที่ศิลปินดาราของเรานะคะจะมาเล่นเกมเศรษฐีให้ทุกท่านนะคะได้ชมกันว่าจะมีความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนนั่นเองนะคะรวมไปถึงค่ะวันนี้นะเรามีในส่วนของซิมใหม่นะคะเป็นซิมโซเชียลซิมที่ไม่เหมือนใครค่ะซิมที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับยุคนี้สมัยนี้ไม่ว่าจะเล่น Facebook Instagram ไลน์ หรือว่า WhatsApp นะคะสามารถเล่นได้หมดเลยไม่อั้นนะคะไม่ต้องเสียค่าเน็ตเพิ่มด้วยท่านใดที่สนใจนะก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะนอกจากนั้นค่ะวันนี้นะคะภายในบริเวณงานของเรานะก็จะมีโซนต่างๆเยอะแยะมากมายขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะจะอยู่ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้ใครที่อยากจะร่วมเล่นเกมนะคะหลังจากจบรอบแข่งขันของศิลปินดาราสามารถร่วมเล่นได้เพียงแค่คุณเป็นสมาชิก True Move H ของเราลงทะเบียนตรงด้านหน้านี้และท่านใดนะคะที่ได้ เอส เอ็ม เอส นะคะจาก ไลน์ นะคะจาก True Move H ของเรานะคะท่านสามารถนำ เอส เอ็ม เอส มาโชว์ได้เลยท่านจะได้รับเพชรทันทีถึงห้าสิบเม็ดเลยนะคะในการเล่นเกมแจกกันฟรีๆเลยทีเดียวได้ account ไปรับเพชรกันเลยใครที่ได้ เอส เอ็ม เอส มาก็สามารถเดินไปรับได้โต๊ะลงทะเบียนจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะของบนเวทีตรงนี้นั่นเองนะคะรวมไปถึงค่ะจะมีในส่วนของซิมนะคะซึ่งหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมีซิมเดียวแต่ว่าอยากเล่นหลายๆรอบเพราะว่าการเล่นเกมในครั้งนี้นอกจากจะสนุกสนานแล้วเรายังมีสิทธิ์ได้ร่วมลุ้นไปเที่ยวเกาหลีกันแบบฟรีๆเลยนะคะง่ายๆวันนี้เราจะแจกแน่นอนหนึ่งรางวัลสำหรับผู้ที่โชคดีเพราะฉะนั้นใครอยากเป็นผู้โชคดีเพียงแค่คุณใช้คุณใช้เครือข่าย True Move H ของเรานะคะแล้วก็มาเล่นเกมเล่นเสร็จปุ๊บนะคะไปตกลงที่โซลคุณสามารถนะคะที่จะมีสิทธิ์ได้ร่วมลุ้นนะคะในการที่จะมาเล่นรอบ final ในช่วงสี่โมงเย็นนั่นเองนะคะเพื่อจะมาลุ้นว่าใครจะได้ไปเที่ยวเกาหลีแบบ exclusive กันนั่นเองนะกติกาง่ายๆเลยท่านใดสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะเพิ่มเติมตรงโต๊ะลงทะเบียนของเราได้เลยนะคะและตอนนี้ก็มั่นใจว่าหลายๆท่านนะคะคงจะพร้อมแล้วนะคะที่อยากจะเจอกับศิลปินดารานะคะเป็นศิลปินดาราจากบ้าน True Academy Fantasia ของเรานั่นเองนะคะมีความน่ารักและก็สดใสนะคะวันนี้จะให้เกียรติมาร่วมเล่นเกมเศรษฐีนะคะซึ่งเป็นเกมเศรษฐียักษ์ของเราวันนี้เราจำลองมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะคะนอกจากนั้นยังมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยอ่าเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับนะคะเตรียมกล้องไว้เลยเนาะวันนี้จะได้เจอกันแบบ Exclusive นะคะใกล้ชิดมากๆเลยทีเดียวนะคะวันนี้บอกเลยกิจกรรมของเราค่ะ True Move H นะคะวันนี้จัดแน่นมากๆไม่ว่าจะเป็นศิลปินดาราของรางวัลของเซอร์ไพรส์เพียบเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตอนนี้พร้อมที่เจอกับหนุ่มหล่อสาวสวยหรือยังจ๊ะ โอ้ยพร้อมหรือยังเอาดังๆกว่านี้หน่อยนะอ่ะพร้อมเจอกับน้องไบร์ทและน้องเนทหรือยังคะ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องไบร์ทและน้องเนสค่ะ สวัสดีค่ะ หนุ่มหล่อสาวสวยของเรานะคะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะโอ้โหวันนี้มามาที่นี่แล้วนะคะกับ True Move H ของเราถามก่อนเลยเคยเล่นเกมเศรษฐีกันไหมคะ
ค่ะ โอ้ยไม่เล่นก็เชยตายเลยจริงๆเขาเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมือง่
ใช
อื
ใช่ค่ะเล่นค่ะ
มเล่นกันอยู่แล้วแล้วก็แฟนคลับหลายๆคนนะคะก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นแฟนคลับเกมเศรษฐีเช่นเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จะมีเกมเศรษฐีเล่นกันทุกคนแล้วก็วันนี้เดี๋ยวน้องเนสแล้วก็น้องไบร์ทจะให้เกียรติมาเล่นเกมเศรษฐียักษ์กับเราในวันนี้นะคะจะเล่นโชว์กันเลยนะคะและนอกจากจะมีเกมเศรษฐีดีๆอย่างนี้แล้วนะคะเป็นเกมที่สนุกสนานเล่นกันได้โอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วยังมีแอปพลิเคชันอะไรเด็ดๆที่ใช้กันบ้างคะ
ก็จริงๆนอกจากเกมเศรษฐีก็จะมีพวก Instagram
อืม
Facebook ใช่ไหมแล้วก็
อ่า
มีอะไรอีกบ้าง
อ่าทวิตเตอร์
อ่าใช่ค่ะที่เล่นกันประจำเลย
อะไรอย่างนี้คือ ก็ก็ต้องเล่นนะครับผมเพราะว่าเราต้องอ่านำเสนอข่าวสารต้องแบบว่าอัปเดตอะไรอย่างนี้อ่าเราเราอยู่
อ่าใช่
อืม
ตรงนี้เราต้องใช้สื่ออะไรอย่างนี้ฮะติดต่อ
อ่าเวลา
ค่ะ
ติดต่อแฟนคลับอะไรอย่างนี้
จะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยเนาะติดต่อแฟนคลับพูดคุยกันได้อยู่บ้านนะคะคิดถึงขนาดไหนก็คุยกันได้
ค่ะ ใช่
โอ้
<laughs>
แล้ว
มีแอปพลิเคชันง่ายๆนะกับโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรานั่นเองถ้าแรงและเร็วที่สุดจะต้องเป็น
ค่ะ
True Move H ของเรานั่นเองนะคะนี่เลยเอาล่ะตอนนี้มั่นใจว่าน้องเนสแล้วก็น้องไบร์ทพร้อมแล้วนะคะที่จะมาสร้างแลนด์มาร์กกันอ่า
ใช่ค่ะ
เออ
วันนี้นะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าน้องไบร์ทและน้องเนสใครที่จะเป็นผู้ชนะของเราอะไรพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวให้ทุกคนเดี๋ยวไปเชียร์พวกเราข้างๆได้เลยนะคะ
มาเลยค่ะด้านหลังเลยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
ขอขอ ขอแบบเชียร์มวยนะฮะ
อ่าขอแบบมันๆเอาแบบมันๆเชิญเลยค่ะมาเลยค่ะ